เอากำลัง อ้าว
แม่เลยพี่
รวมพลยูทูบเบอร์โดนวันนี้โดนด่าว่าสันเนาะ
ได้อยู่ป่ะ
โอ้จมเซล
โอ้ขึ้นเริ่มตายแล้ว
โอ้ตัวนั้นคือใส่ดีแถวว่าพุ่นละต่างกันแห้งเนาะ
โอ้ยของเขาแบบแพง
เบิ่งบามันใหญ่แล้วก็มาเบิ่งเล่ใหญ่นำเนี่ยพี่น้อง เล่สีใหญ่ๆแน่บ่ค่อยเขามีในตลาดปานใดเด้ หลายปานใดเลยพอเล่ใหญ่ๆเฮา
นี่30,000กว่า
กว่าไปเท่าไหร่
เอาไป 4,000
กว่าไป 4,000 มามันมาหันเพิ่นว่า 9,000 ตัวนี้ว่า 4,000 34,000 ไปแน่อยู่เนาะ
ถึงไหม500
ไปแน่อยู่กัน 34,000
500 กิโลเนาะ
สูสี 85 40ก็พ่อเอาห้องเล่าอยู่ตอนละ คัน80ก็40,000กว่า
กิโล65นี่
ก็เนื้อกับมีเนื้อแน่ก็น่าจะถึงอยู่ดอก ก็หาจักบาทเลยพอนะครับเพิ่นว่า ให้ 2,000 ยังบ่ได้อยู่บ่ 2,000 ว้าย โอ้ดีของเรา ดีของเราอยู่ ได้มาแพงเติมเนาะขนาด 2,000 มาบ่ได้เนาะ เอาไว้เสียก่อนมันโอ้ตัวดีอยู่ ตัวดีใส่ได้ของแกอยู่ผ่านอยู่500 โลผ่านอยู่ดอกน้ำหนักมัน จะผู้ถามพี่น้องคันนึงว่าหุ่นดีๆโค้งดีๆก็โอเคของเพิ่นอยู่ แต่ตาได้ขายของเราอยู่
น้อยนะนี่รถอยู่นี่นี่
มาเบิ่งว่าถือเจ้ากันทะลักขายเบิดอีกแล้วมื้อนี้
ขายหมดแล้วครับ
โอ้ยโพดโพด
ไปส่งเขาขายหมดแล้ว คือ
ว่าขายกินยังอยู่บ่
ยังโอ้ นี่ยังตัวนึงนี่
โอ้ยมันจอยมันจอย
ยังตัวแดง
ฮอด 8,000 อยู่บ่นี่
ว่าจะเอา 9,000
FC เพิ่นถาม
เออ
9,000 อยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
9,000 เด้นี่ยังตัวเดียวแหละของผมนี่ยังตัวเดียวไม่เลยขายแล้วผมทึกไงขายแล้วผมได้ยักษ์ไงมาได้2ตัว
ก็อันนี้เติบอยู่อ่านใส่เจ้าเก่า 7,000 กว่ากับ 8,000 9,000 ก็แล้วแต่ที่ต่อเนาะในห้องไว้เนาะ
ลอง
บ่ได้ว่ากันหรอกแนวราคาห้อง
ห้องละ 9,000 น่ะ
ห้องละ 9,000
แข้งขาดีอยู่ ยังตัวเดียวแล้วนี่
โอ้ยอย่างน้อยก็ต่อจัก 1,500แล้วยังบ่ต่องัวนั่น เนี่ยต่องัวเนาะ ต่อหน่อยก็นั้นบ่ได้เด้บ่คือ เนาะใส่ ต่องัวยังขี้ไล่ก็ต่อละ 1,500 เนาะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็ต่อตัวละ 3,000 ละพูดถึงว่า
ได้ต่อละ
โอ้น้ำปะนะ
น้ำปะนะ
<laughs> หลายปานใดล่ะ ฮะ หลายปานใดล่ะนี่
ถึงมันอยู่บ่
เออ สมควร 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 7-8 พัน 9,000 ก็ประมาณนี้แล้ว ติดต่อพี่น้อง เดี๋ยวงัวเนื้อเพิ่นขายดี เพิ่นได้ขายเบิดแหละเจ้านี่ มีเจ้าเดียวในตลาดล่ะพี่น้อง ขายงัวได้ดีกว่าหมู่ เราได้งัวอ้วนมาแฮงได้ขายไว หลายปานใดแม่กันเฮา ได้หลายปานใด
20 กว่า
สมควรแล้วเว้ย ยาวปานนี้เนาะ 22 นี่นะ บักเถิกๆ จังซี่ได้ฮอดหมื่นเท่าใดเดียวนี่ฮะ นี่แม่ ฮะ นี่หมื่นเท่าใด นี่บักเถิกงามๆ นี่หมื่นเท่าใด เป็นตาเบิ่ง เป็นตาขุนจนเขาเอาล่ะไป เนาะ มันเป็นตาซื้อเขาก็ยังซื้อเนาะ งัวเนาะ
มันก็ได้ไปแห้งได้
หมื่นกว่าบาท เวียดเอาเบิดละพี่น้อง งัววัด ฮะ เอาสวยแน่ ได้เงินสวยแน่เนาะ ขายออกแล้วบ่ เถิกใหญ่ ได้หลายปานใด
30,000 กว่า
งัว 30,000 กว่า โอ้ ขายงัวพอฟังอยู่เว้ยเจ้านี่ ถือว่าโอเค เพิ่นขายงัว แม่นี่นี่สองกว่าอยู่ดอกนี่ แม่นี่เนาะ ฮอด 4,000 อยู่บ่ เออ ผ่านของเราอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้มันสิเป็นแพงเลย มันยังเหลือนี่ 8-9 พัน 7,000 ขายบ่ได้เดี๋ยวนี้บ่ เขาให้เท่าไหร่ 8,000 บ่
แต่ 8,000 ขายบ่ได้ ว่าซื้อมาแต่ 8,000
เฉพาะมันเหลือ เฉพาะมันเหลือ เนาะ เฉพาะเหลือเนาะ ก็ตามสภาพแล้วเนาะ ซื้อมาได้เฮาก็ขายออก บ่ว่ากันดอก ธรรมดาอยู่แล้ว โอ้ นี่ <laughs> ว่าไปอีกแล้วบัดนี้ เมียนอยู่เรื่อยที่ท่านฟังเว้านั่น โอ้ย อยู่ไกลกันเติบ ใกล้สิมาเอานำอยู่ดอกเว้ย ก็บ่ไกลดอก ห่างกัน 30 กว่ากิโลหนึ่ง บ้านหยังกว่าบ้านเจ้า
โอ้ นี่อยู่แถวกะลอยเหรียญทอง
โอ้ย อยู่ใกล้ๆ กันหนึ่งตัวนี้ ห่าเอ้ย
ไกลกัน
30 กว่าโลจากบ้านข่อยมา เก่งแท้ ขายงัวแหม บ่ได้งัวเนื้อมานำเขาบ่เอ้ย ขายแต่มื้อวานนี่ เออ นี่ ผ่านซะนะ คันได้งัวอ้วนมันพอได้เงินอยู่เด้อ
ยังบ่หลอกกระแดง
นี่ที่อันมันขายยาก
ของถืกๆ ก็ยังขายบ่ได้
จ่อยซื่อๆ ดอก ลองมันอ้วนเบิ่งแหน่
โอ้ย มื้อวานมาเต็มบ่ล้อ เบิ่งมันขี้หลาย กินหลาย ขี้หลาย
กินหลาย ขี้หลาย เท่าไหร่นี่
โคมละ 10,500
ตัวละจักกี่หอดบ่หอด
อืม
<laughs> พี่น้องพระจักรไปเลี้ยง มันก็ตัวดีอยู่ตัวนั้นนั่นบ่ลูกเพิ่นต้นตัวพุ่นบ่
แม่น บ่ลูกเพิ่นตัวนี้ตัวดำน่ะ อีแม่นั่นลูกแม่ตัวนี้ลูกเถิก
15,000ห้องไว้พี่น้องแม่นี่ได้บัดนี้
คือกัน
แม่นี่ก็ลูก15,000
15,000โคมละ 15,000
พระจักรไปเลี้ยงพี่น้องทุกนี้ยัง บ่ออกไทยปานใดเด้
ติดอันนี้
มันยังมีลึงมีบือมีลึงอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้กินเฟื่องเก่งนี่ไปแต่ไปเลี้ยงให้ว่า
ห่วย ปล่อยลงใส่หญ้าเมื่อวานบ่เห็นสิโกงเลยเด้
คักแห้งขี้ออกเบิด
ขี้วัดนั่นเบิ่งขี้ก้องเฮากองขี้กล้วย
โอ เนี่ยมันจ้อยๆน่ะมันคือได้ขายจ้อยๆน่ะ
ไปจอย ขายให้จวบ
ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่ละ
ก็เขาสิซื้อได้หมื่นเท่าใดนั่น
ได้7,500
ทั้งแม่ทั้งลูกนั่น
บ่ครับ
โอ้ 17,500 17,500โอ้7,500แต่แม่มัน
เขาแยกแต่แม่ ครับ
มันจอย อันนั้นก็แม่นบ่นั่น
อันนั้นขายแล้ว
ได้พอได้อ้วนๆนะ
เศร้า น้อยๆ
อ้าวขายเด็กว่าอ้วนมาได้ขายเนาะเฮ้ย
ครับ
แม่งามๆนี่เด้บัดนี้
แม่งาม 15,000คือกัน
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ครับ
ขายได้ตัวนี้เม็ด20ได้พี่น้องใครอยากได้บื้อเรื่องงามตัวนี้ ใครอยากได้ไปเลี้ยง
แม่ห่าง 12,500
ไม่ห่างเดี๋ยวก็ได้ขายดอกไม่ห่างนั่นซุ่มหาไม่ห่างก็หลายอยู่ ได้แต่งัวจังสันแหละได้ขายแต่งัวจีจอยจังสันมันทางบ่ได้กำไรแล้วขายออกเนาะ ตามสภาพ เอ้า15,000ไปจังไหนหัวเสียรวยไปจังไหน
ขายวัวนี่แหละ
โอ้ยไปหาแต่เมียหน่อยละเนาะ เอา15,000พี่น้องไปจังไหน15,000เอาบ่โทรไปบ่โทรไป
093-185-4698
ตัวได้บัดนี้
นี่ครับสองตัว
เราเลื่อนคันล่ะ
เออนี่เนี่ยเออ
จักพันคู่มือนี่ครับ
7,000ตัวนี้
เนี่ยมันคือขึ้นหลายแท้จาก
มันขึ้นแล้วนี่มันขึ้นว่ามันขึ้น
บัดนี้เพิ่นคือให้แต่ยูทูบเบอร์บัดยูทูบเบอร์อันว่างัวขึ้นเขาไปซื้อบ่ได้เขาคือให้ใส่ซั่นน่ะ เพิ่นก็ว่าขึ้นพ่อใหญ่ก็ทายตามว่ามันขึ้นนะพี่น้องแต่เกตัวละ5,000เพิ่นก็ว่า7,000นั่นแต่ว่าเพิ่นขายก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นฮ้องซื้อ7,000นั่น แต่ก่อนเราขาย3ตัว100เด้นี่ซุมนี้ เอาอีหลีเด้มันบอกว่าเรามาขาย3ตัว100อีหลีเด้อล่ะ มันก็ขึ้นแน่หากบ่ขึ้นหลายเนาะก็บอกพี่น้องว่ามันก็ขึ้นอยู่มันบ่ขึ้นหลายนี่งามๆพอจังได๋บัด
เออตัวนั้น3,000
หมื่น คันขายแท้ๆก็เทินหมื่นละ มันก็ตัวดีเนาะ ก็ตัวดีของเราอยู่พูดถึงว่า โครงสร้างดีสูงยาว โอ้ตะกี้เอามาขาย3ตัว100ก็ว่าตัวละ7,000ละเด้พี่น้องบัดนี้ ว่าซื่อๆดอกแหละจักได้ขายคือบ่ได้ขายบ่ฮู้นำเพิ่นดอก อันซุมนี้ได้บัดนี้ได้ขายจังไดนี่ โอ้ตัวนั้นได้มากเนาะตัวนั้นเนาะ โอ้
ของไปทางไหน
เลื่อนคันแล้วก็จังสี่เตี้ยง้อกันเลยขึ้นเนาะ เพิ่นได้เลื่อนคันเพิ่นได้เลื่อนคันมันก็เลยขึ้นน้ำแน่เนาะงัวเนาะ <laughs> อ้าวมาเบิ่งงัวใหญ่ ขายยากยากงัวใหญ่มื้อนี้บ่คือนัดก่อนในพี่น้องนัดก่อนขายง่ายง่าย คนผู้น้อยคือเราคือสิซื้องัวใหญ่
เออมีแต่ใหญ่ๆ
เนาะ 40,000เท่าใดก็จากใดนะ ฮะ
นะ
40,000เท่าใดก็จากใด
จะเอา45
เขาให้3เท่าใด
เขาให้ที่อยู่
ขายคันเขาให้เมียนมัน เมียนมันเมียนมัน ว่า40,000มันเป็นหน่อยๆเด้พี่น้องเงา3 เมตร 4 เมตรพุ่นจากหัวหอดท้าย ถ้าอยากได้ไปใช้การใช้งานมาหาในตลาด โคตรงัวล่ะนี่พุ่น โอ้ยความยาวบ่ต้องถามถึง ยาวอีหลี เขาให้1,000
41,000
ทีด
เอา
ห้อย
เอาไว้ยังเนาะเออ
ค่อยฮู้แล้ว
เออ
พอเท่าไหร่ก็ต้องให้เล่า
ค่อยฮู้แล้วเด้ว่าเจ้าสิขายนั่น
เออ ก็มีผู้เดียวซื้อด้วยนี่ เออผู้อื่นบ่มีเลย
บังตาหน่อยน้ำ
บางตาเนี่ย
เออเอามือปิดตาหน่อยน้ำอยู่ลูกหลานอยู่
เพราะว่าเคยให้เล่านะจังได๋ก็เล่าก็
เออแม่น
อยู่ลูกหลานอยู่ มันแหละเจ้านี่
4,000 ดีล่ะ
อยู่ปิดตาหน่อยน้ำ
หน้ามัน
ได้ละมั่งตัวนี้ก็ได้
เออพ่อละ โอ้เราติดขัง
เออโอเค ผ่าน อย่ามาเบิ่งน้ำเขาเจ้าซื้อแต่งัวน้อยนั่น
<laughs>
เออซื้อแต่งัวตอดๆแตดแปดยังมาเบิ่งงัวใหญ่น้ำเพิ่นอยู่
ผมย่านงัวใหญ่
โอ้ ในห้างนี่เราซื้องัวดีไปถือว่าผ่าน
เอาไปไง
ในห้างนี่ซื้องัวเก่งแฮง
สัมผัสมาเลยได้สองเที่ยว
บ่สัมผัสบ่แล้ว
สัมผัสมาสองเที่ยว
เออ
เพราะว่าซื้องัวพ่อฟังเด้ก็สิสัมผัส
มีผู้เดียวได้ซื้อดีกว่าหมู่แน่
เราก็ซื้อดีเราก็เห็นใจผู้เลี้ยงเนาะผู้เอามาเนาะช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เบิ่งกันช่วยกัน
เออช่วยกันว่าช่วยกันก็จบเท่านั้นละเว้ย ไม่ฮู้ได้ว่าเราสิขาย เราสิขายทันที ผมว่าถือพ่อใหญ่เขียวจากบาทก่อนเจ้านี่การันตีความถือพี่น้องถ้าอยากได้
เออ
เราขายไปเลย10
10เหลืออยู่สองมื้อนี้
เหลืออยู่2
7,500ซื่อๆนี่ตัวนี้
ห่วย โอ้ยมื้อนี้คือบ่มีเงินมานำหนอ
การันตีให้เลย
7,500ยังต่อได้อีกเด้นี่
แม่น
โอ้ บ่น่าเกลียดเอาไปตกพูดกันยังได้อยู่นี่7 กิโล
แม่น
คันตก 7,000 ได้นี่ เออคันตก 7,000 นี่ เนื้อยังพอมีพี่น้องเขาอยากได้เอาไปเลี้ยง ยามันพิการ เขาอยากเอาไปทำบุญ เนาะ
แม่น
เอาไปทำบุญ
ทหารผ่านศึกตัวนี้
มันผ่านสนามรบมาแล้ว เม็ด 20ได้ บือหนึ่งงาม แต่มันเป็นผ่านกันสนามเป็น lumpy skin มาแล้ว
ตัวนี้แม่สาวงามน่าเลี้ยง
หมื่นเท่าไหร่
10,500 เนี่ย
10,500 เจ้าก้อนห้อง 13,000 ในพี่น้องตัวนี้ เจ้านี้ห้อง 10,500 น่าจะได้แข้วเลยได้นี่
ขายดีโพดข้าว
เพราะว่ามันแก่เติบ
ช่วงนี้มันแก่
เม็ด
ที่หลายโพดแล้ว เครือละเป็นร้อย
เม็ด 30 กว่าๆ เข้า 40 แล้วละ
เก็บได้เครือละเป็นร้อย
ความสูงก็ใกล้เคียงตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็แม่นบ่ โอ้ ของ อบต. เหลิน บ่ นึกว่าของ อบต. เหลิน
ของเพิ่นครับ ของเพิ่น
โอ้ ถือคนยังเขียวเหลือสองมื้อนี้ ใครอยากได้เอาไปเลี้ยง
15,000
อันนี้สายเลี้ยง อันนี้สายเลี้ยง พ่อฟัง สายขุนกับพ่อฟัง แต่ว่าคันไปวารินตัวนี้เบิดก่อนหมู่
มาสวยมื้อนี้มาสวย
มันคนละอย่างเลยพี่น้อง ตลาดแต่ละตลาดงัวมันขายบ่ได้คือกันเลย วารินเขาซื้องัวโค้ง
แม่น
แต่ว่าก็บ่แข่งลื่นกันปานใดดอก
งัวเนื้อ เขาซื้องัวเนื้อ งัว
เอาเบอร์โทรไว้ฮะ เพิ่นอยากได้
066 059 4416
เอ้ย ได้มากขนาดเนี่ย ยันเสื่องหูติล่ะ <laughs> เลี้ยงไว้ก็บ่เสียหายตัวนี้
แม่น
7,000 6,000 7,000 เฮ็ดจังได ได้เนื้อปั๊บหมื่น
แก่ก็แก่ได้นี่
บ่แล้วได้เนื้อปั๊บก็หมื่นขึ้นแล้วนี่
แม่น
โรคบ่ต้องถาม มีภูมิคุ้มกัน ผ่านกันเป็น lumpy skin มา พี่น้อง แม่น ใครอยากได้ อย่าบ่ ลางคนดราม่า บ่แม่นเอาไปฆ่าเลยพี่น้อง เอาไปเลี้ยง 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 มันยังคือเหลือบักเลี้ยงใหญ่ไว้บ่
เหลืออยู่ เพิ่นก็ให้อยู่ราคา แต่ว่าบ่ทันได้ผ่าน
ได้สอง เขาให้สองเท่าไหร่
เขาให้ 33,000 แล้วครับ
โอ้ย เจ้าอยู่หั่นเขา 2,000 น้อยกว่าของเจ้า
เขาให้ 33,000
โอ้ย ขาย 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 ข่อยมาทีแรกข่อยขายให้ ข่อยให้เจ้าขายแล้ว
ก็อยากให้ประมาณ ขายดี แต่ว่ามันก็เลยว่าอยากได้อีก
ประมาณ 500 กิโล 8 4 32 มันก็ได้แล้วตัวกำไรน่ะ
ยังอยู่ครับ
ได้โลละ 80 บาท
เพิ่นบ่ให้ เพิ่นให้กิโล 60
เอา คันอ่านใส่เท่าใดก็
500 โล
บ่ อ่านใส่จักราคาเท่าใดก็
ใส่ ไอ้ ผมว่าสิเอา 4,000 เขาให้
34,000
ครับ
8 4 32 มันก็ได้แล้วตัวนั้น
32,000
8 5 40 คันไล่ใส่โล ใส่ 500 โล บ่ฮอด 500 โลนี่น่ะงวน 400 กว่าโล
ครับ
อ่านใส่ 500
บ่ถึง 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 ขาย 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 ขายได้ไงเด้อ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอ่านใส่กิโลเลยมันขี่ออกเลยดิ
ครับ
เนาะ
ครับ
มันกินเฟืองลงไปอีก ขี่เพิ่ม
เออ โอ้ เพราะว่าคันข่อยมาทันข่อยให้ขายแล้วตัวนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวขายใหม่
โอ้ ย่านเขาเต็มรถบ่มีหยังดอก
เขาเต็มเขาสิมาใหม่อีกมั้ง
งามของเราเว้ย ผ่านตัวนี้ 400 กว่าโลตัวนี้
ครับ
เออ ถ้า 400 โลก็แปด
กิโล 80 มันก็ได้ดี
8 5 40 ได้ 40,000 เนาะ
ครับ
เฮาก็ลดลงมาเนาะ ตามความธรรมดาละ บ่ว่ากันดอก โอ้ข้อได้ขนาดงวดตัวนี้ได้มักได้มักได้มัก ขายไงขายอย่าเมื่อมันเลี้ยงยากตัว บ่ ซื้อแพง
มันมีเงินน้อยบ่เฒ่าแก่
ซื้อแพงอยู่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
บ่น้อยลูกก็
เนาะ
บ่ลูก
คันค่อย
บ่น้อยลูกก็สิย่างไปซื้อ
อ่านว่า 8,000 เจ้าซื้อ 8,500 แสดงว่าเจ้าซื้อแพงเอ
ครับครับ
แพงขอบคุณครับผม
อซื้อแพงได้นี่ซื้อแพงได้นี่
แพงครับแพง
แพงแล้วเนาะ
โตบักใหญ่หนึ่งได้น่ะ
มันก็แม่นโอ้เจ้าสิไปขายไสตัวเดียว
ไป
8,000 นั่นบ่มีหม่องขายเด้อ
ใหญ่กว่าตัวนี้เด้อพ่อ
น้ำบ้านไม่ต้องห้องมา2-3 หมื่นมาขายตัวละ 2,000 3,000
เออเพิ่นห้องเพิ่นห้อง เพิ่นห้องซื่อๆเพิ่นห้องซื่อๆ
เห็นบ่ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ด้วยเนาะพ่อ
เพิ่นห้องซื่อๆ
<laughs>
เพิ่นห้องซื่อๆ โอ้ยพอแตงโมขึ้นมาจอดพี่สวัสดีครับ
ว่าได้จอดคุณอะไรให้เบิด
เป็นจังไรมื้อนี้
ให้เบิดตั้งแต่บ้านแล้ว
โอ้คนยังเพียงโหด
ได้ของอ้วนมาก
เกินไปเกินไป
ของอ้วนมากแต่ขายนะ
บ่ว่ากันดอก
แม่น
ย่ำใดก็ได้ย่ำลูกก็มี
ครับคันอยากขายเร็วๆอ้วนๆต้องมาตะหัวตะเวน
เออ โอ้อ้าว
ก่อนเที่ยง
พี่น้องอยากมาขายตลาดแยกกันช่างขันได้วัวอ้วนๆมาก่อนเที่ยงเพิ่นว่า
ครับ
แต่ครับเปลี่ยนทรงผมมาเป็นอย่างไรมันอยู่บ่
หมานอยู่ครับ
เออโอเคตัดสั้นไปอีกครั้งนั้นน่ะ <laughs> อ้าวต้องอย่างนั้นเลยเนาะตัดสั้นไปอีกแล้วเนาะ เป็นไงมาแยกกันช่างกับสุรินทร์อะไรดีกว่ากัน
ดีหมดครับถ้าถูก
ห่วยถูกเขาเลี้ยงจนเหนื่อยเขาจะขายให้ถูกได้ไงล่ะ
ก็ทำยังไงได้เนาะ
คนขายมาขายไม่ได้เนาะเออไม่ว่ากัน
ครับ
ห่วยตัวนี้มันห่อ 2,000 อยู่บ่วะ ฮะ ตัวนี้มันห่อ 2,000 อยู่บ่ซื้อมันจักบาทนี่ ฮะ
ซื้อมา 1,700
1,700 โอ้ยถูกที่สุดในตลาดพี่น้องนี่ถูกที่สุดในตลาด มันปลานมหรือมั้งฮะ
แม่มันตาย
ถูก 1,700 บาทถูกที่สุดในตลาด น่าจะบ่ผิดเนาะ
จ้า
เออถูกสุดในตลาด เดี๋ยวถามเป็นไงพันเท่าไหร่พันเท่าไหร่นี่
4,000 ครับ
มันแมนบ่เคยซื้อแพงแท้อย่ามาตัวกัน
ครับตามคุณเราซื้อครับ
ฮะ จักบาทก่อนไงซื้อจักบาทก่อนนี่ มันบ่แมนอย่ามาตัวกันนะซื้อหอ 4,000 มาสิทน
นั่นหมอ4,000
โอ้สองตัวหากินเลย
2 ตัว 4,000
โอ้ยพูดตัวพูดมันก็ใหญ่โพด
เอ้ยมันจะเตะมือเลยเนาะ 2 ตัว 4,000กับพ่อเสือเนาะ
ตัวนี้ 4,000 ข่อยก็ เอามาขายเลยเว้ย เออ อุ้ย
2 ตัว 4,000
โคตรแห้งแล้วตัวกันดอกเว้ยพ่อข้าเฮ้ยนายห้อยวะ <laughs> กลับแล้วสุธิวัฒน์กลับเลยพี่น้องพ่อแหละพ่ออยู่ละพ่ออ้อมก็ขายได้กำไรหลายแล้วก็พ่ออยู่ล่ะ แต่ว่ายังคือเก่าได้ล่ะว่าเพิ่นขาย
ตัวแม่
พ่อใหญ่น้อย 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 ไปไสพ่อใหญ่น้อย เมือละบ่ พ่อใหญ่น้อย เมือละบ่
พ่อใหญ่น้อยย่างไปทางพุ้น
บ่ ได้ 40,000 เท่าใดตัวนี้
เพิ่นบ่ให้อยู่ ฮ้อง 52,000 แต่ว่าเพิ่นบ่ให้
โอ้ ก็ 40,000 กว่าแล้วเนาะ งัวใหญ่ปานนี้เนาะ 49,000 หาฮอด 50,000 โอ้ เออ บุ้ย เป็นลักของผู้ใดมา บ่ได้ว่าซื้อเด้ ลักของผู้ใดมา
แต่ลักมาซ่ำนี้ยังบ่ได้ขาย
แต่งัวใหญ่บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง มื้อนี้แปลกแน่อยู่
บ่ได้ขาย
แปลกแน่อยู่ งัวใหญ่บ่ได้ขาย
52,000 เพิ่นก็ว่า
40,000
เออ กะที่
ให้แต่ 40,000 น้อยๆ
โอ้ย 40,000 น้อยๆ บ่โหได้ดอก เอามื้อนี้งัวคือเหลือหลาย เหลือจักบาทจังซี่
ตัวนี้ขายไปแล้ว 40 กว่าโล
อ๋อ ไปตกจัก 5,000 กว่าก็พอกินเนาะ เออ นอกจากได้มาหาทั้งพี่น้องทั้งขุขันธ์ ไปแต่เบิ่ง พ่อใหญ่น้อยลาวบ่อยู่มื้อนี้
พูดแล้วยัง
โอ้
ที่ก็นั่งนำกันนี่ล่ะ
บอกเอฟซีแล้วมาเบิ่งทางขุขันธ์ทางเขาเด้อพี่น้อง ต้นผักกะเดาใหญ่ที่ล่ะ ตัวนี้ฮอด 9,000 อยู่บ่นี่
บ่ครับ บ่ บ่
แปด
งัว 8,000
เออ คิดว่า
บ่แม่นน้อยๆ งัว
ครับ โอ้ ขายแล้วตัวนี้
ครับ ขายแล้ว
8,000 เท่าไหร่
8,000 ซื่อๆ นี่แหละครับ
พอเบิ่งงัวทางนี้ เขามันได้ตลาดกะ เขาตลาดที่แรกกะแวะเพิ่นโลด ใส่มือพี่น้องนี่ พอเบิ่ง แล้วขายงัว พอเบิ่งอยู่เด้
งัวถือก็อยู่แต่หน้านี่แหละ
คนบัดย่างผ่าน
ฮะ
คน บ่ คนบัดย่างกาย เออ ก็พอเบิ่ง
เอาซื้อบ่ทันผมเป็นน้ำ
บ่ เวียดนามเขาให้ถืก มันยังสิบ่ทันเดี๋ยวนี้เนาะ เบิ่งในใหญ่ๆ จังซี่ เป็นการเป็นงานมากก็มาเอาเด้อพี่น้อง เขามาในตลาดกะ เขามาเบิ่งโลด แต่ว่าเอาเบอร์โทรบ่ได้ โทรมันขายก่อน ได้ฮอดสองอยู่บ่แม่ใหญ่ๆ นี่
ไหนครับ
ได้ฮอดสองอยู่บ่แม่ใหญ่ๆ นี่
ขาย 23
เออ ว่าซั่น คันว่าขายบ่ฮอดสองจังสิว่า
150 เด้อ
นี่ราคาเท่าไหร่นี่ตัวใหญ่นี่
23,000
ล่างลำไส้เด้
พอเบิ่ง พอเบิ่ง พอเบิ่ง
150 150 โอ้
ตัวงามๆ ก็ได้ขาย
เดี๋ยวได้พอเขาใช้ยาให้เจ้าหลายยา